เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะคะคุณผู้ชมคะเมื่อวานที่เรามีการพูดถึงมติของกสทช. ที่มีผลออกมาว่าตกลงว่าจะมีการเยียวยาผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลหรือไม่
ค่ะ
นะคะเมื่อวานนี้ที่มีการพูดคุยกันหลักสำคัญนั่นก็คือเรื่องของการชะลอการจ่ายเงินงวดที่3นะคะของผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลแต่ว่าไม่สามารถที่จะให้เลื่อนการจ่ายได้วันนี้ทางสมาคมผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลค่ะคุณผู้ชมคะเตรียมที่จะนัดหารือกันนะคะแล้วก็อาจจะมีการยื่นเรื่องให้กับศาลปกครองนั้นมีการไต่สวนฉุกเฉินที่จะระงับการจ่ายเงินประมูลทีวีดิจิทัลในงวดที่3ด้วยค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะกสทช.นะคะมีมติไม่อนุมัติการเยียวยาผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลใน6ข้อจากทั้งหมด10ข้อผู้ประกอบการเขารวมตัวกันยื่นเข้าไปเนี่ย10ข้อนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าทางกสทช.เนี่ยนะคะเห็นด้วยในบางข้อ
อืม
แต่ว่าบางข้อที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยนะคะหลักสำคัญเลยนะคะมีเรื่องสำคัญก็คือไม่เลื่อนจ่ายเงินค่าประมูลไม่ให้คืนใบอนุญาตนะคะแล้วก็ไม่ขยายเวลาใบอนุญาตทีวีดิจิตอลด้วย
ครับ
ทางด้านคุณอดิศักดิ์ ลิมปรุ่งพัฒนกิจนะคะเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Nation Broadcasting Corporation จำกัดมหาชนแล้วก็เป็นผู้บริหารของช่องทีวีอีก2ช่องนี้นะคะเปิดเผยบอกว่าสมาคมผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลค่ะจะนัดหารือกันในสัปดาห์หน้านะคะว่าจะยื่นเรื่องให้ศาลปกครองนั้นไต่สวนฉุกเฉินเพื่อคุ้มครองชั่วคราวระงับจ่ายเงินค่าประมูลในงวดที่3ที่จะครบกำหนดในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้หรือไม่ค่ะ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ช่วยน้อยมากช่วยในสิ่งที่ จริงๆทำอยู่แล้วอ่ะอย่างเช่นแจกคูปอง 22.9 ล้านครัวเรือนก็ทำอยู่แล้วอ่ะ คือไม่ได้ช่วยในการลดภาระทางการเงิน สมาคมทีวีดิจิทัลเนี่ยกำลังนัดสมาชิก 20 กว่าช่องนี้นะครับหารือกันด้วยว่าจะดำเนินการต่อไปยังไง สัปดาห์หน้าฮะอาจจะไปปลายสัปดาห์หน้า
ก็ไม่ได้พูดนะ
มาดูความเห็นของ
ครับ
เสร็จแล้วเรารู้เลยว่า
ทางนักวิชาการหน่อยละกันนะคะ
ค่ะ
คือ
เราควรจะทำยังไงอ่ะ
ครับ
ทางคุณสิกขเรศศิราการนะคะ
ถูกไหมโอ้เปิดร้านเหล้านางบูนู่นนี่นั่นเปิดร้านเดี๋ยวต้องช่วย
นี่อาจารย์ค่ะก็มองว่าการแก้ไขปัญหาทีวีดิจิตอลตอนนี้มันเกินอำนาจของกสทช.ไปแล้วนะคะหนทางการอยู่รอดของผู้ประกอบการก็ขึ้นอยู่กับการแก้ไขกฎหมายหรือว่าอาจจะต้องใช้อำนาจพิเศษของหัวหน้าคณะคสช.นั่นเองนะคะ
การแน่นอนเขาปกป้อง play safe อาจจะใช่แต่ในส่วนหนึ่งก็คือเป็นการปกป้องและ play safe สมบัติสาธารณะด้วยเหมือนกันนะครับงั้นทางเลือกทางออกต่อไปของกลุ่มผู้ประกอบการก็อย่างที่ผมบอกครับก็คือมีส่วนในการต่อสู้ในชั้นศาลต่อไปหรือเป็นกระบวนการในการขับเคลื่อนนะครับยื่นเสนอข้อเรียกร้องสู่องค์กรที่อยู่เหนือกสทช.ต่อไปก็คือครม.สนช.และคสช.ครับ
คือที่กสทช.มีมติว่าเลื่อนจ่ายเงินค่าประมูลงวด3พฤษภาคมนี้ไม่ได้เนี่ยแต่ก็เปิดช่องให้ก็คือว่าถ้าจำเป็นจริงๆก็ให้จ่ายดอกเบี้ยต้อง
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
เสียดอกเบี้ยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ร้อยละ 7.5 ก็จะไม่พักหรือเพิกถอนใบอนุญาตถ้ามีเหตุผลมา
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าการจะให้เลื่อนเลยเนี่ยอันนี้ไม่อยู่ในอำนาจกฎหมายของกสทช.
ค่ะ
ต้องเสนอไปยังสภานิติบัญญัติแห่งชาติให้แก้ไขกฎหมายให้เมื่อเที่ยงรายวันเนี่ยผมคุยกับคุณสุภาพคลี่ขจาย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นายกสมาคมผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลคุณสุภาพบอกว่าก็ไม่อยู่ได้ไม่ได้อยู่เหนือความคาดหมายนะ
ก็คิดว่าคงจะออกมาแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
เพราะว่ากสทช.
ค่ะ
ก็ไม่มีอำนาจทางกฎหมายแต่ถ้าไปสนช.เนี่ย
ค่ะ
มันคงคนไข้คงตายก่อนคุณสุภาพใช้คำว่าแบบนี้เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็เหมือนกับที่อาจารย์ศิคเรศบอกต้องใช้อำนาจพิเศษของหัวหน้าคณะคสช.แล้วล่ะ
อื มค่ะ
นั่นอาจจะต้องไปที่ท่านนายกรัฐมนตรี
อืม
ครับ
นะคะแล้วก็เรื่องของการที่ให้จ่ายดอกเบี้ย 7.5% ได้
ค่ะ
ครับ
นะคะอันนี้ก็ยังไม่ได้ถามทางผู้ประกอบการ
อา
ว่าแบบนี้คือสิ่งที่ผู้ประกอบการอยู่ได้หรือเปล่าด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยขอให้เลื่อนออกไป
ครับ
ค่ะ
นะคะ